สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ก็ถึงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะพูลวิลล่าบ้านพักแม่แพรว PNT ค่ะ แม่แพรวมาริตะไปเที่ยว ถึงแล้วนะคะ
นี่เขามีเวลามาเบิ่งหลายมีแล้วก็
มีแต่คนว่าขายบ่พี่
แม่ค่ะ
ลูกค้าเขาร้ายยืนบ่ค่ะพี่
ค่ะเขา
เขาตลอดเลย
จ้ะจ้ะ
แต่นี่ตัวสีได้มากรอคิวกัน
เขาแล้วก็ออกแล้วก็เขาต่อพอเช็คเอาท์แล้วก็เขาต่อ
ป้าเจียวกับสิมาเที่ยวหลังจากนี้ยังได้รอคิวเฮาเลย <laughs> ฟังจากปากพี่แม่บ้านนะคะ ไม่ได้ว่างนะคะ
บ้านแม่แพรวไม่ได้ว่างนะคะ ยังมีคิวยังมี
แน่นคิวแน่น
เรื่อยใช่
โอ้
มีพี่มาข้างในค่ะ
แล้วไปขนของช่วยพี่แก้ม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเพิ่งขนมาเลย ตอนนี้นะคะถึงบ้านแม่แพรวแล้วนะคะพูลวิลล่า PNT เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละห้องละห้องนะคะ มี1 2 3 4 5ทั้งหมดมี5ห้องนะคะ แล้วก็ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่บ้านพักพูลวิลล่าแม่แพรวนะคะ ใหญ่มากห้องน้ำก็ใหญ่ มีอ่างน้ำมีอ่างอาบน้ำมาทุกห้อง เฮ้ยคนสวยอันนี้ก็จะห้องพี่พลอยนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ ห้องใหญ่มากทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้องเพลงนะคะ ห้องน้องเพลงจะเป็น2เตียงนะคะ มีน้องเพลงกับพี่เอนอน นี่ค่ะห้องน้องเพลงใหญ่มากกว้างมาก นี่ค่ะ อันนี้ห้อง อันนี้เป็นเตียงน้องเพลงนี่เป็นเตียงพี่เอนะคะ ห้องน้ำแบบนี้ด้วยค่ะขอบอกว้าวสวยมากสวยมากค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ไปดูข้างนอก นี่นะคะบรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นห้องของแม่นะคะ แล้วก็มีห้องอีกห้องหนึงอยู่ตรงโน้นนะคะ สวยมากเหมือนกันวิแม่ครัวทำอะไรคะ
แม่ครัวหาอะไรหมักอยู่นะคะ ตอนนี้หมักอุ้มลุมปุมปุยเลย
มักหมู
หมักอะไร
นี่นะคะมีทุกอย่างมีกาแฟมีแก้วมีอะไรทุกอย่าง
นี่ไงแม่ครัว
โอ้
เขาจะมาก็มานะคะ
มาเลยนะคะบ่ได้ขายได้จ้า
เครื่องครัวพร้อม
แม่แพรบ่ได้ขายได้จ้าย้อน
ก็ได้ขายค่ะมาตอนนี้ลูกค้าจองเต็มอยู่
เมนตอนนี้ลูกค้าแบบหลายแห้งคือไม่ได้ขายไปไหนนะคะ คือแม่แพรก็ยังทำ ปกติผู้ใดสิมากอะสามารถมาได้นะจ้าบ้านพักพูลวิลล่าแม่แพรว หลังนี้สวยอีกหลังนึงก็สวยเหมือนกันอุ้ยพี่เอว่างแบบเลิศ
แม่บ้านสิเป็นลมหรือเฮ็ดอันต้นสาทำไมมัน
เลิศมาก
เขาหลายหลาย ลูกค้าหลาย
อันนี้ก็ อุ้ยพี่เอว่าง เลิศเลิศ ชอบ อันนี้คืออะไรว้าว ตังค่ะอันนี้เราก็ซื้อของมานะคะ นี่ในตู้เย็นเราก็ซื้อของมา ว้าวว้าวว้าว มีไม้6ตัวโอ้โหสุดยอดมาก นี่นะคะผู้ร่วม ทริปของเรา อ๋อโอเคแกะชีสนะคะต่อไป นี่นะคะมาแกะชีสอันนี้เป็นชีสที่ซื้อมาจากแมคโครเมื่อกี้ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชีสประมาณประเภทยังไงแบบไหนบ้างนะคะแต่ว่าซื้อมาลองนะคะนี่อันนี้มี2กล่องอันนี้มี1กล่อง แล้วก็มีขนมเยอะมากขนมแบบหลาย
จิ้มแจ่วอ่ะ
ขนมเยอะมากนะคะทุกคน
ทีนี้ก็จะแย่งกินเพราะว่าไส้มีกระดิ่งเดียว
แล้วก็มีอันนี้ด้วยอุ้ย <laughs> แกะเลยค่ะ
นี่เหรอเขาลงน้ำแข็งมาให้เหรอเนี่ยเอาไม่ใช่
ไม่อุ้ยไม่น่าสักว่ะพี่แต้วแกนี่หนูหน่อย ได้ละ
หนูก็ฉีดไปแล้ว เมื่อไหร่ดอก
<laughs> แม่คะมาชิมชีสค่ะนี่นะคะแม่ก็น้อยค่ะเอาไม่ใช่ละแม่ไม่ใช่ละ
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อกี้แม่อยู่ในห้องนะคะไม่ได้ไปรีวิวในห้องแม่นะคะเมื่อกี้แม่เปลี่ยนชุดอยู่
โอ้โหวิกฤต
<laughs> นี่
พี่แดก
ว้าวตื่นเต้น
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้แม่ น้องปันมากินชีสมาชิม พี่เต้ทำไมไม่เกะมันเกะยังไงนี่
อยู่
โอเคอยู่แล้ว งั้นชิมอันนี้ก่อน
พูดเสียงเบาแล้วนะ
ใช่ไหมน้องปานอันนี้นะคะน้องปานนะคะลูกสาวพี่พลอย มาเที่ยวด้วยกันอ่ะ นี
อัน่นี้วัยรุ่น
อันนี้ เป็นตัวนี้นะคะ
ทาน วัยรุ่นทาน
นี่
นะดูนะมันสดแล้วนะ
มีอุ้ยพี่เต้ามีสองรสจริงๆด้วยเนี่ย
นี่ไงคนละรสนะไงสี
เดี๋ยวลองชิม
มันคนละสีเนี่ย
กันนะ อันนี้มาพักผ่อนนะคะหลังจากที่แม่แพรวไปทั่วต่างประเทศไปออสเตรเลียนะคะมีแม่แพรวพี่วินเนอร์พุตเตอร์พี่ซันนะคะ
เขามันกินสดๆเหรอ
ทีมงานเขาก็จะไปเที่ยวกัน แต่ละคนก็จะกลับบ้านแน่ไปหาครอบครัว นะคะแต่น้องเพลงก็มาเที่ยวเพราะ บ่ได้อยู่ภาคอีสานเนาะจ๊ะนี่ สิบเลย
เอาบอกมารีวิวรีวิว
อะไรอะอะไรอ๋ออันนี้
รสชาติ
อันนี้สีนี้ต้องนี่
สีนี้
signature สีแดงชิมสีแดงก่อน
อ๋ออย่างเทียบกันไม่ได้
ไม่ได้กัดเลย เดี๋ยว อันนี้ มันก็ได้อยู่
ระดับหนึ่ง
น้องปั่นน้องได้ไหม
ปัน
ปันกิน
ปัน
น้องปั่น
สีอะไร
ปันกินสีอะไรลูกเนี่ย
ได้ไหม
ยังยังสีฟ้า
สีนี้ไหม
สีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้าอ่า
จริงๆปันกินคนละครึ่งกับพี่เพลงก็ได้นะ
พี่ แรงมากเดี๋ยวน้องจะชิมนะคะอันนี้สีแดงนะคะทุกคน
ผมบอกแล้วเวลากินเลยดูหน้าก่อน
สีแดงนะครับ ได้อยู่ ชิมได้เลย
มันก็ขาวๆเหมือนกันเนี่ย เนย แต่เนยมันทำมาจากนมไม่ใช่เหรอ
มันก็ได้อยู่นะพี่แต้ว แต่ถ้าให้หนูเลือกอันไหนหนูก็เลือกอันนี้
เหรอ
สีแดง
คนละรส
มันเขาเลือกรสกัน อันนี้มัน
อันนี้ออกเค็มหน่อย
อันนี้จะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
แต่ทำไมคนชอบกินสีแดง
อ๋อได้อยู่ค่ะอร่อยมากค่ะจบการรีวิวค่ะ บ๊ายบายเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงรูปภาพเรื่อยๆนะคะ
ปันกินสีแดงยัง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ